กฎแห่งสงคราม แน่นอนนะครับผมด้วยความที่มันเป็นกฎหมาย มันจะไม่ใช่กำหนดแค่ในเรื่องของการจำกัดทางอาวุธ มันบอกไปถึงอธิปไตยความเป็นชาติรัฐดินแดนการยึดครอง การยอมจำนนกฎในการปฏิบัติต่อเชลยข้าศึกการสะสมอาวุธ หรือการสร้างความเดือดร้อนจากการทำสงครามให้แก่ผู้บริสุทธิ์ ล้วนแล้วแต่ถูกบัญญัติไว้ในกฎแห่งสงครามทั้งสิ้น และมีหลายครั้งมากๆที่ประเทศในโลกของเราร่วมกันลงนาม ไม่ว่าจะเป็นอนุสัญญาเจนีวาตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งถึงสี่ อนุสัญญากรุงเฮกอะไรต่างๆ มีการบัญญัติเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอด ซึ่งวันนี้เราก็จะเจาะลึกเฉพาะการทำสงครามเท่านั้นนะ จะมีกฎอะไรบ้างที่น่าสนใจวันนี้ขอยกตัวอย่างมานะ เอามาทั้งหมดเนี่ยไม่ไหวจริงๆ โดยวันนี้ผมจะพาทุกคนพบกับ สิบ กฎเหล็กแห่งสงครามที่ห้ามกระทำปี สองพันยี่สิบสอง อันดับที่หนึ่ง การประหารชีวิตอาชญากรทางสงคราม ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ต่อชาติพันธุ์อื่นๆ การทรมาน ไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือจิตใจ พรากเด็กออกจากอ้อมอกของแม่ ย้ายเด็กไปยังอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่ครอบครัว มีการฆาตกรรม การจำกัดสิทธิ์การใช้งานเป็นทาส หรือการเนรเทศออกจากดินแดน การล่วงละเมิดทางเพศ การสั่งประหารนักโทษทางการเมืองศาสนา เชื้อชาติอื่นๆที่พูดมาเหล่านี้หากมีมูล โอกาสสูงมากที่จะถูกพิจารณาให้ประหารชีวิตด้วยกฎหมายทางสงครามทันที สอง สถานะของประเทศที่เป็นกลาง ประเทศคู่สงครามใดจะทำการละเมิดเข้าไปในดินแดนของประเทศที่เป็นกลางไม่ได้เลยนะ รัฐที่เป็นกลางมีหน้าที่ป้องกันมิให้คู่อรินำความขัดแย้งเข้ามายังดินแดนของตน แต่หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องจับกุมทหารเหล่านั้นไว้ และต้องควบคุมพวกเขาไว้ให้คงความเป็นกลางปฏิบัติกันอย่างเท่าเทียมที่สุด และต้องปฏิเสธการขายอาวุธให้กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง รวมถึงการขนส่งการเดินเรือในทะเลหลวงของประเทศที่เป็นกลางจะกระทำมิได้ และจะต้องบังคับไม่ให้ความช่วยเหลือใดๆกับเหล่าบรรดาเรือรบของรัฐคู่สงครามโดยเด็ดขาดเลย สาม สัญลักษณ์ต้องห้าม สัญลักษณ์แห่งสันติภาพและการสื่อสารที่ไม่ว่าจะเป็นธงสภากาชาดเสี้ยววงเดือนสีแดงหรือธงขาว สัญลักษณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับกาชาดสากลสัญลักษณ์เหล่านี้ห้ามมิให้ฝ่ายไหนโจมตีโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือแม้กระทั่งยานพาหนะธงสีขาวนั้นสื่อถึงการยอมจำนนโดยตั้งใจหรือต้องการที่จะมีการสื่อสารกับคู่ต่อสู้บุคคลที่มีสัญลักษณ์เหล่านี้จะได้รับการคุ้มครองและมีสิทธิ์เข้ารับการรักษาด้วยความเป็นกลางแต่ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับสัญลักษณ์นี้ก็ต้องยอมรับไม่มีส่วนร่วมในสงครามอีกด้วยนะครับผมเพราะหากยังดื้อดึงจับมีดถือปืนอยู่การคุ้มครองก็ถือว่าหายไปถือเป็นการละเมิดกฎไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดนี้จะส่งผลให้ผู้นั้นสูญเสียสถานะการคุ้มครองและตกเป็นเป้าการโจมตีโดยชอบทันทีเลยโดยสัญลักษณ์ดังกล่าวจะปกป้องผู้ที่ไม่ใช่คู่สงครามด้วยเช่นพลเรือนผู้บริสุทธิ์บุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือหรือทหารที่ได้รับบาดเจ็บและแน่นอนหากคู่ต่อสู้ใดมีการละเมิดสิ่งเหล่านี้จะถือเป็นอาชญากรทางสงครามทันที สี่ การไล่ลงโทษหลังจากมีความเห็นให้ลงโทษสำหรับผู้ที่ละเมิดกฎหมายบุคคลที่ได้รับคำสั่งหรือสั่งให้มีการละเมิดด้วยความโหดร้ายหรือผิดอย่างใดอย่างหนึ่งจะถูกดำเนินคดีเป็นรายบุคคลไปเลยประเทศต่างๆที่ลงนามในอนุสัญญาเจนีวามีสิทธิ์ค้นหาจับกุมและพยายามลงโทษอาชญากรทางสงครามนั้นๆเช่นสมมุติว่าไทยบ้านเราเนี่ยรับผู้เป็นอาชญากรสงครามเข้ามาในประเทศทางเราเองนี่แหละนะที่ต้องเป็นฝ่ายจับตัวเขาไว้เพื่อรอการลงโทษไม่ใช่ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตในประเทศได้เพื่อรอมติจากสหประชาชาติพิจารณาคดีว่าจะคุมขังหรือประหารชีวิตต่อไป ห้า หลักการประกาศสงครามเมื่อประเทศคู่ขัดแย้งใดๆจะทำสงครามอันดับแรกสุดต้องมีการประกาศสงครามก่อนเลยอย่างมีเหตุผลและมีการยื่นข้อแม้แบบมีเงื่อนไขต่อประเทศคู่สงครามด้วยประเทศนั้นๆต้องมีการมอบอำนาจให้ประมุขแห่งรัฐหรือผู้ที่มีอำนาจอ่านคำประกาศสงครามอย่างเต็มรูปแบบซึ่งนี่รวมไปถึงการทำเป็นหนังสือด้วยก่อนการเริ่มต้นการทำสงคราม หก พื้นที่ต้องห้ามในการต่อสู้ ก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันว่ามีเขตห้ามต่อสู้ด้วย กิจกรรมทางด้านการทหารทุกชนิดไม่สามารถทำที่นี่ได้ ไม่ว่าจะเป็นนอกอวกาศ ทวีปแอนตาร์กติกา บนดินแดนทั้งน่านฟ้าและน่านน้ำของรัฐที่เป็นกลาง รวมไปถึงการโคจรของอาวุธนิวเคลียร์ หรืออาวุธที่มีอานุภาพการทำลายล้างสูง ไม่สามารถโคจรรอบโลกได้ หรือแม้กระทั่งภายในก้นทะเล ก็มีให้นำอาวุธไปวาง เช่นทุ่นระเบิด และทั้งนี้ทรัพย์สินของพลเรือนผู้บริสุทธิ์ต้องได้รับการคุ้มครองด้วย รวมถึงต้องช่วยเหลือพวกเขาอย่างระมัดระวังทุกวิถีทาง เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์ได้รับการสูญเสีย ซึ่งรวมถึงแหล่งน้ำ พืชผลทางการเกษตรและแหล่งปศุสัตว์ด้วยนะครับ เจ็ด การปลอมตัว และนี่จะเป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนสงสัยมากที่สุด ว่าการทำสงครามอนุญาตให้ข้าศึกสวมเครื่องแบบของอีกฝ่ายได้หรือไม่ ซึ่งในข้อตกลงระบุไว้ว่าสามารถกระทำได้เลยนะ แต่ผลที่ตามมาก็จะไม่ได้รับประกันความปลอดภัยใดๆทั้งสิ้น ถือว่าเป็นศัตรู เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งรู้ตัวสามารถทำการสังหารได้ทันที และวิธีนี้น้อยมากนะครับผมที่จะมีการใช้นอกจากสายลับของประเทศคู่ขัดแย้งนั้นๆจะเป็นผู้กระทำซึ่งการต่อสู้แบบนี้ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่เรียกได้เลยว่าไม่ค่อยได้รับการยอมรับสักเท่าไหร่นะ เพราะถือว่าเป็นความขี้ขลาด แต่ก็อย่างว่านะครับผมการสู้รบเนี่ยไม่เคยตรงไปตรงมาอยู่แล้ว แปด ผู้ประสบภัยจากเครื่องบิน ตรงนี้น่ะต้องขออธิบายก่อนว่าดูง่ายๆเลย ต้องเป็นประชาชนหรือบุคคลที่ไม่พกอาวุธเท่านั้นนะ ไม่ว่าจะตกอยู่ในดินแดนใดของคู่ขัดแย้งก็ตามก่อนการโจมตี ต้องดูให้ชัดเจนเลยว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่ใช่ทหารหรือมีการยอมจำนนโดยดีแล้วหรือไม่ หากพวกเขาเหล่านั้นเป็นฝ่ายศัตรูหรือผู้ที่พยายามหลบหนี เป็นพลร่มที่มีการทิ้งทางอากาศ เป็นกองกำลังหน่วยพิเศษคอมมานโดสายลับ หรือแม้กระทั่งผู้ก่อวินาศกรรม เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองบุคคลเหล่านี้สามารถถูกโจมตีได้เลย ไม่ว่าเครื่องบินของพวกเขาจะตกที่นั่งลำบากเพียงใดก็ตาม ก็พูดง่ายๆ ยังคงยกเว้นประชาชนอยู่ดีเหมือนเดิมนั่นเองนะ
I'm just fucking lit.
อันดับที่ เก้า ทหารรับจ้าง และนี่น่าจะเป็นอีกข้อหนึ่งที่ถกเถียงกันอยู่เลย ในระหว่างที่สงครามรัสเซียกับยูเครนกำลังดำเนินการอยู่ เพราะว่ากำลังทหารรับจ้าง ต้องบอกว่าในเวลาปัจจุบันนี้ยังไม่มีอภิสิทธิ์การคุ้มครองการใช้ทหารที่มีสัญญาในการรับเงินทำสงคราม มันถือเป็นสถานการณ์ที่ยุ่งยากที่พิเศษมากๆนะ เพราะเรื่องนี้ยังไม่มีความเห็นหรือข้อกฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรสำหรับคุ้มครองสิทธิ์ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะรับจ้างการทำสงครามมีโอกาสที่สูงที่จะถูกสังหาร หรือการทรมานระหว่างการทำสงครามมากๆ หรือแม้กระทั่งการรักษาพยาบาลที่ด้อยกว่าทหารที่เป็นของรัฐมาก เพราะทหารรับจ้างถือว่าเป็นเรื่องที่สมัครใจเอง และต้องมีการเตรียมพร้อมโดยเฉพาะของตนเอง
And I said that I would never back Down. And I said that I would.
อันดับที่สิบ การรับผิดชอบของผู้บังคับบัญชา และข้อนี้น่าสนใจมากจริงๆ ทหารชั้นผู้น้อยหลายๆคน ข้อมูลนี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์เลยนะสำหรับการกระทำใดๆที่ถือว่าเป็นการผิดต่อมนุษย์และทรัพย์สินของผู้บริสุทธิ์ ไม่ใช่อุปกรณ์ทางด้านการทหาร ผู้ที่บังคับบัญชาสายทหารตรงเหล่านี้ต้องรับผิดทางศาลอย่างเต็มๆสำหรับการกระทำใดๆของทหารใต้บังคับบัญชา แม้ว่าผู้เป็นเจ้านายหรือหัวหน้าทหารในเวลานั้นจะสั่งหรือไม่สั่งก็ตาม เพราะทหารที่อยู่ภายใต้การดูแลถือว่าต้องรู้ทุกการกระทำของทหารผู้นั้น ดังนั้นเราจะต้องมีการสอดส่องอยู่ตลอดเวลาจนจบสงคราม ซึ่งเราจะเห็นบ่อยครั้งเลยเวลาจบสงครามเนี่ยตัวบิ๊กๆมักจะโดนไล่เช็คบิลกันเกือบทุกคนเลยทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยถือว่ามีน้อยมากๆที่จะได้รับโทษ และนี่คือกฎข้อห้ามระหว่างการทำสงคราม ถ้าเกิดว่าใช้คำว่ากฎหมายทางด้านมนุษยธรรม ก็คงจะไม่ผิดนะครับผม อี พี นี้เนี่ยน่าจะเป็นคำที่ทุกคนน่าจะเข้าใจง่ายที่สุด และขออธิบายอีกสักนิดนึงสำหรับประเทศผู้ที่ทำสงครามและมีเหตุการณ์ผิดแปลกไปจากกฎนี้การลงโทษ ก็เริ่มต้นง่ายๆเลย เขาจะเริ่มต้นตั้งแต่ประเทศที่จุดชนวนสงครามแล้ว ตั้งแต่ส่งคนไปสังเกตการณ์ในภาวะการสู้รบ ร้ายหน่อยก็จะถูกดีดออกจากเรื่องของการค้าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ถูกกีดกันอะไรหลายๆด้าน หากร้ายที่สุดเนี่ยก็จะถูกแทรกแซงโดยกองกำลังทหารอย่างเมื่อในอดีตอย่างสงครามอ่าว การต่อต้านกลุ่มไอซิสลิเบียเจอบ่อยมาก อย่างสงครามเกาหลีนี้ก็ใช่นะที่สหประชาชาติมีคำสั่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเห็นของประเทศสมาชิกถาวรไม่ถาวรอะไรต่างๆพวกเขาด้วย ใครชอบการจัดอันดับแบบนี้ความรู้ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่อง Blue Phoenix ด้วยครับผม ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ